กราบนมัสการ
นมัสการครับปู
เจริญพร
หลังหวยออกสองวันมาตามแนวทางแล้วปู
ตามแนวทาง แนวทางแบบใดล่ะ
มีนะแม่ปูมีทีเด็ดให้อยู่เนาะ
ยังไม่มีทีเด็ด
ยังไม่มีทีเด็ดบ่ปู
ยังยังแต่มีที่เด็ดแบบนี้นะเขียนออกมาท่านได้แล้วดอก
ชุดเต็มบ่ค่ะปู
ชุดเต็มก่อน เต็มเต็ม
โอ้ยนอปูเหล็กว่าเขาสองงวดกะ
กระดาษกับ
เนาะกระดาษก็เบิดแล้ว
สมุดกับเป็นใจหายเนาะ
กระดาษกระเมิดดิ
อันก็จะมาเขียนออกก็จะกระสีกับพ่อ
ธรรมดาตัวเลขเนาะก็ต้องมีเขาไม่หลุดมันสิไอ้เขาทุกงวดเป็นไปได้จังไดเดี๋ยวนี้
ก็ ก็เด่นศูนย์ตัวเดียวยังว่าเขาอยู่ว่าน่ะ
ครับ
ว่าน่ะก็เด่นศูนย์ตัวเดียวก็ได้
ใช่ละปู
ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
อืมมองดู
ก่อน เนาะ
งวดที่แล้วปูเด่น
ตีนเอก
เด่นศูนย์เนาะเด่นศูนย์แต่ว่าจับ
เด่น เด่นศูนย์บนศูนย์ล่างก็ยังว่าได้อยู่
ครับ
อันนี้ในงวดที่ห้าสิบกว่านะ
ตัวเด่นศูนย์นั่นบ่ปูงวดสูตร
แมนแมนแมน
สูตรเด่นสูตรที่ได้เด่นศูนย์น่ะ
ห้าห้ากับเก้านี่ งวดที่ห้าสิบเอง
อืม
มันหลุดได้
ครับ มันมา
บน
มันมาหกซะบ่
ศูนย์มาบนมาล่าง
อ๋อศูนย์มาบน
เนาะ
มา
ตัวห้องเน้นหลักสิบนะ
ครับ
มาล่างก็มีแต่ศูนย์สาม
อันนี้ ครับ
ห้าสามกับเจ็ดนะ
ครับผม
ห้าสามกับเจ็ด
ครับก็เลยจับศูนย์ใส่
สามกับเจ็ดหลุดนะมันหลุดนะ
เจ็ด
นะ
ครับนี่แหละปู
เลขวิ่งมันหลุดแต่ว่าเลขที่เขาจับ
มันต้อง
เขาก็เลยเอา เอาแต่หกเนี่ยหกกับศูนย์มาใส่เนี่ย
ครับ ครับ
สามกับเจ็ดเนี่ย มาลองน้ำกันศูนย์กับหก
ก็ออกรับกันซะเนาะ
สามกับเจ็ดมันหลุดวิ่งวิ่งล่าง ขันขัน เขาเลยเอาศูนย์กับหกมาใส่เห็นไหม ได้เด่นสุดๆคือศูนย์
ครับ เอาบาทนี่
ศูนย์บนศูนย์ล่างคันสายวิ่งได้อยู่
ครับอันนี้บางงวดนี้บาทนี่
บัดนี้พระท่านได้ตัดบัดพระท่านได้เอาเลขวิ่ง
ใส่ใส่วิ่งใส่แลน
ครับ
มาใส่
อ่ะ ปูให้ชุดเต็มมาก่อน
แมน
อันนี้ชุดเต็มล่างแมันบ่ค่ะปู
แมนเขาคัดวิ่งได้กัน
ค่ะ
วิ่งมันงวดที่ห้าสิบมันหลุดตัว
ค่ะ
เขาวิ่งวิ่งล่างสามกับเจ็ดแต่ว่าเขาเอาศูนย์กับหกมาใส่
ครับ
วัดปัดหวังกับกันซ้ำตัวใส่
ในชุดเต็มล่างนะปูเนาะ
ชุดเต็มล่างยี่สิบหกงวดรวด
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาวัดได้คัดนะว่าได้เอาเลขวิ่งมาคัดนะ
ครับ
เต็มเต็มนะ
อืม
ยังเข้าต่อเนื่อง
ปูว่าท่านมีตัววิ่งให้มันบ่ครับ
ยัง
แต่ว่าเอาชุดเอาชุดเต็มก่อนเนาะปูเนาะ
อยาก
ชุดเต็ม
อยากเบียกอยากงานอยู่
<laughs>
งานหลายนะคะ
เดี๋ยว
ทั้งทั้งเด็กยิงมันบ่เขามันกะ มันกะนั่นตัวมันกะว่าจะเค็ดตัว อันนี้บน
อ๋ออันนี้ชุดเต็มบน
งานชุดเต็มบน เต็มบน
แปด หนึ่ง
งวดที่อันนี้ยี่สิบหกงวดรวดเด้แต่ว่าขันเขาเอาตามนี้
แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปด
ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้า
มาหลักสิบมันก็มีอยู่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
หลักสิบแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะปู
หลักสิบ แมนหลักหน่วยก็มีหนึ่ง
แปด
หนึ่งสามสี่หกเก้า นี่ละยี่สิบห้าชุดตรงๆไม่ต้องกลับสูตรเต็ม ผู้ใดมีเลขเลขวิ่งดีๆเอามาตัดคัดออกเลย
อืม อ๋อมาตัดใส่หนึ่งเลยนะคะพูดเนาะ
แม่น งวดก่อนงวดก่อนนี่เขาเอา
หลักสิบมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์
เขาเอาสามกับเจ็ดไปไปคัดออกนะสามกับเจ็ดมันหลุดนะเลขเลขวิ่งเข้ามา มันก็เขาได้ดีแล้วมันเขาตอนเนื่องอยู่แต่ว่ามันหนึ่ง
หน่วย
มันหลุดนะ
หน่วยหน่วยนี่มีไหนนะปู
หน่วยก็มีหนึ่งสามสี่หกเก้า
หนึ่งสามสี่หกเก้า
เอาออกเต็มๆเลยก่อน
ครับ จับคู่ก็จะมี แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่
เขาล่อเหล็กเด่นเลยกัน
ครับ
มันบัฒนี คัดเหล็กเด่น เหล็กเด่นบันเดินเง่าโคตรกับบ่อยากเอามาใส่เนาะ
จ้ะแม่นอยู่
อืม อันมีแต่สี่สิบขึ้น สี่สิบ สี่สิบ เจ็ดสี่สิบเก้าห้าสิบปุ่นนะเขาเอามาตัด มันหลุดมันหลุดอันนึงก็ไปเด้อ
อ๋อ
เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเก้า เดี๋ยวหลอกให้มันตัวใหญ่ขึ้นจักหน่อยกัน
เต็มตัวนี้กัน
อืมหลอกตัวยังไง
ครับ
เบิ่งว่า
ศูนย์หนึ่งเดี๋ยว เอฟ ซี สีเดียวบ่เห็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์หก
งวดที่เศร้าเจ็ดนั่นล่ะ มาเบิ่ง
งวดที่ ยี่สิบเจ็ดหรอบอกปู
แม่นงวดที่ผ่านมางวดที่ยี่สิบหก
จ้ะ
หลักสิบมันเนี่ยงวดที่ยี่สิบหกหลักหน่วยงวดที่ สามสิบสามตัวของเรา
ครับ
งวดนี้มันเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดยี่สิบหกงวดรวดละตัวนี้แต่ว่าเขาเอาสามกับเจ็ดมันดึงออกมันบ่ สามกับเจ็ดมันหลุดนะ
ครับ
เลขเลขวิ่ง เดินเงาเงา ส่วนบนเขาเอาหากับเก้าเนี่ยมันบ่มันบ่ทันได้หลุดเด้สี่สิบเก้างวดรวดงวดที่ห้าสิบหลุด
ค่ะ
อย่างว่ามันมาเด่นที่เก้าศูนย์นี่แหละ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า กับห้าศูนย์
อ่ะ
ขยับอีกนิดตรงข้างบน
นี่สุดเต็มเต็ม
เห็นสุด
เห็นเต็มตา
ชุดเต็มล่างเนาะค่ะ
คัดเอาไปกัน
โอ้ย บ่นั่นเถอะล่ะ มาด้วย เห็นปะ
เห็นไหม
งวดงวดก่อนเขาเอา สามกับเจ็ดตัวมันดึงออก มันหลุด สามกับเจ็ดไม่มา มาเขาเขากันเน้นศูนย์กับหกอยู่
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าเขาเน้นศูนย์เม็ดเดียวเลยหลักสิบ
ครับ
มันผันมีแต่ศูนย์สามนะ
ศูนย์กับมา ศูนย์กับมาอยู่เนาะปูเนาะ
แมนศูนย์สามเจ็ดศูนย์เนี่ยเขาหนวกว่านตะวันบ่มีเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าเม็ดเดียวที่ตัวเน้นก็คือมาเต็มเต็มเลย ศูนย์นะ
แมนศูนย์แต่ว่าเขานี่เขามาจับสามกับเจ็ดนะตัวนี้นั่นล่ะ
ครับ ครับ
มันหลุด สามกับเจ็ดหลุด
ครับ
หลุดก็คือพิษนะน้องกับพิษไปแล้วล่ะแต่ว่าใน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 ล็อกของสี่มัน มันเขาเรา
ครับ
เขาก็ดึงออกจากตัวนี้นะ
อืมก็คือชุดเต็มนี่มันเข่าอยู่นั่นมาปูชุดเต็มมันเข่าแต่ว่าตัวที่ว่าเขา
แม่นแม่นแม่น
ตัดคัดหลังจากคัดแล้วดึงออกมาเพื่อจะให้มันเหลือหน่อยชุดครับ
เขา เขาเขาเอาเขาเอาเจ็ดกับ เอาเจ็ดกับสามเลยดึง
ครับเอาเจ็ดกับสามมาดึง
ถ้าเจ็ดมามันจะมาหลักสิบถ้าสามมาจะมาหลักหน่วยเขาก็เลยคัดเน้นๆอีหลีนี่คือเอาศูนย์กับหกมาคัดเลย
ครับ ครับ
ศูนย์กับหกมาจับมันมันเลยเป็นศูนย์สามเลย
ครับ
ศูนย์สามเจ็ดหกไปสิเลย
ครับ
แล้วก็หกสามเลยอันละ
ครับผม
ตัวมาคัดว่ามาทั้งสองตัว <laughs> แต่ว่าสามกับเจ็ดประกอบเนาะ
หังหังว่าจับใส่กันเนาะเขาเอามาคัดออกเลย
นั่น นั่นละ
ตอนนี้ก็คือชุดเต็มนะครับของปู่สี่สิบชุดเต็มล่างนะครับ เอฟ ซี เบื้องดีนะครับชุดเต็มล่างหลักสิบปูไหมาแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองส่วนหลักหน่วยเป็นหนึ่งสามสี่หกเก้า ครับ จัดจับชุดก็สิเป็นห้าห้ายี่ห้านะครับตอนนี้ก็มียี่ห้าชุด
ยี่สิบห้าจุดตรงๆไม่กลับ
ครับตรงๆไม่กลับซึ่งก็ต้องล่อ ให้ปู วางเว้นจากเวียกงานก่อนนะปูเนาะ <laughs> ช่วงนี้ยากเลยไม่รู้
จับคู่ให้
ทั้งกออิฐได้ปูก็ได้ เดี๋ยวว่างเว้นจากช่วงช่วงงานก่อนเดี๋ยวปูสิกสีมาคัดเน้นให้ ครับตอนนี้ก็เอาชุดเต็มไปพิจารณาซะก่อน ครับผม กับมันหลายผลเนาะเขากับบ่อ่านให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเนาะ
อืมเขา
ครับให้ให้ เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งเอา
ก็จะ ก็จะเบิ่งเอา
ครับผม
เอาชุดเต็มไปก่อน
พิจารณาเบิ่งเอา ค่ะ
ครับผม
ชุดชุดเต็มเดินต่อเนื่องแต่ว่าบน
ครับ อ่า